ท่านพาหิยับ ท่านตั้งใจเดินทางมาหาพระพุทธเจ้า เพราะกลัวพระพุทธองค์จะไม่อยู่ พอเดินทางมาไม่หลับไม่นอน จนถึงวาระที่มาเจอพระพุทธเจ้าจริง เหมือนเราเจอครูบาอาจารย์อะแค่เราไปกราบหลวงปู่หลวงพ่อเราตื่นเต้นไหมตื่นเต้น อันนั้นคือเจอพระพุทธเจ้า และเป็นสิ่งที่เรารอคอยมาเกือบทั้งชีวิต ท่านมีความตื่นเต้นปิติมาก ท่านจึงบอกท่านพาหิยับว่า เธอไปพักก่อน เพราะตอนนั้นถ้าสอนธรรมะไปใจจะไม่รับ เพราะมีแต่ความปิติ ความตื่นเต้น ความที่มันจิตมันไม่เป็นปกติ ดังนั้น อันนี้ก็ต้องสอนใจเราเหมือนกันว่าเมื่อใดก็ตามเรามีความรู้สึกที่มันไม่เป็นปกติของจิต การรับธรรมะจะไม่ค่อยเกิดผลในใจของเรา ดังนั้นพระหรือครูบาอาจารย์ท่านจะดูใจเราก่อนว่าเธอพร้อมไหม ถ้าเธอไม่พร้อมแห่งความเศร้าหมองเองก็ดี หรือความยินดีมากๆเองก็ดี ท่านจะไม่พูดอะไรเลย แต่เมื่อถึงวาระจิตสบายๆปล่อยสบายๆท่านจะพูดได้ นี่คือครูบาอาจารย์